สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานเคสยี่ห้อ ZUGU นะครับของ iPad Pro ปี 2021 ขนาดจอผม 12.9 นิ้วนะครับผมใช้งานมาตั้งแต่ Pre-order รอบแรกนะครับผมได้รับของเสร็จแล้วผมก็มาใช้กับตัวนี้เลยครับตั้งแต่ iPad ตัวนี้เปิดตัวนะครับในการใช้งานเดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับตัวเคส ZUGU นะครับผมรู้สึกว่ามัน พกพาดีครับและการปรับครับผมชอบมากถ้าเป็นตัว 11 นิ้วจะมี8ระดับแต่ถ้าเป็นตัว 12.9 นิ้วจะมีการตั้งแบบ4ระดับครับมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 มี 10 เห็นไหมครับมี 10 ก็คือผมใช้งานมาหลายเดือนแล้วครับใช้งานมาได้ดีมากครับมันป้องกันเครื่องเราแบบมันแน่นหนาดีมากเลยครับผมแล้ววัสดุนี่ผมชอบมากครับวัสดุคือดีมากเป็นหนังแบบ อันนี้แบบผมจะรีวิวแบบบ้านๆนะครับผมไม่ได้มีอวยอะไรครับผมไม่ได้มีอะไรกับแบรนด์นี้นะครับผมจะรีวิวตาม ผู้ใช้งานจริงๆนะครับในการใช้งาน ผมใช้งานมาก็ปกตินะครับในการตั้งผมชอบมากครับมันตั้งได้หลายอันดับครับนี่ครับส่วนมากผมใช้นะครับก็คือนี่เห็นไหมครับมันตั้งได้เยอะครับ นี่ครับผมชอบมากมันตั้งแบบแน่นหนาดีนะครับในการตั้งไม่ใช่แบบตั้งแล้วมันแบบเหมือนจะไม่มั่นคงนะครับแต่ตัวนี้ผมตั้งแล้วรู้สึกแบบมันแน่นมากครับในการใช้งานแม่เหล็กนี่ใช้งานได้ดีจริงๆครับอันนี้ยอมรับเลยครับผม นี่ครับแต่ด้านหลังครับมันมีช่องระบายอากาศบางทีฝุ่นมันอาจจะเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็แกะมาเช็ดงานบ้างครับผมเดือนละครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งหรือว่า2อาทิตย์ครั้งก็ได้ครับในการแกะเช็ดนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้แกะครับผมใช้งานไปเลยครับผม ปุ่มนะครับ ตัวปุ่มนี่กดง่ายครับผมกดง่ายตัวปุ่มกดง่ายทุกปุ่มครับปุ่ม power ปุ่มอะไรกดง่ายผมชอบมากครับวัสดุมันก็ดีแล้วที่สำคัญนะครับตรงปากกานะครับมันจะไม่ได้แนบกับเครื่องนะครับทำให้แบบบางทีปากกาเราเกิดสนิมนะครับถ้ามันปล่อยไม่ให้มีตรงนี้อันนี้มันพอดีมากครับนี่ตรงนี้แต่ข้อเสียผมไม่ชอบตรงนี้ครับข้อเสียคือมันแบบมันใส่ยากครับตรงนี้แบบนี่ครับตรงนี้ครับผมไม่ชอบเอาปากกาใส่ตรงนี้มันใส่ยากมากครับผมเลยไม่ชอบผมชอบเอาปากกาใส่ตรงนี้คือมันมีล็อกของมันดีครับในการใช้งานผมชอบครับ ตัวด้านหลังนะครับนี่ตัวเลนนะครับมันพอดีมากครับมันออกแบบมันไม่กินขอบเลนอะไรแล้วนะครับผม ในส่วนการติดฟิล์มนะครับผมติดฟิล์มแบบกระจกคือใช้งานได้ดีครับไม่กินเลยครับไม่กินฟิล์มขนาดผมติดกับเกือบเต็มจอนะครับฟิล์มก็คือถือว่าใช้งานได้ดีครับผม นี่เลย การพกพาผมรู้สึกว่า iPad เราก็หนักอยู่แล้วเคสยิ่งหนักครับผมใครไม่ชอบเคสแบบหนักๆผมไม่แนะนำยี่ห้อนี้ครับแต่ใครชอบการป้องกันการกระแทกการพับการตั้งการที่ว่าใช้งานแบบจบครบในตัวเดียวกันงอก็ได้นะผมใช้มาดีมากครับคือมันสามารถกันงอได้ผมเช็คเครื่องเรื่อยๆก็กันงอได้ดีครับไม่มีปัญหาเรื่องงอครับผมในการใช้งาน นี่ครับ ผมชอบครับวัสดุมันดีครับเห็นไหมครับวัสดุมันแบบ โหมันแบบดูดีครับถ้าเราเป็นคนไม่เปลี่ยนเคสบ่อยผมแนะนำยี่ห้อ ZUGU คือจบครบครับผมแน่นอนครับในการใช้งานของเราครับผม นี่เลย นี่ตั้งตรงนี้สามารถเป็นติดกับตู้เย็นก็ได้ครับผมในการใช้งานนะครับ ข้างในครับก็จะเป็นผ้าแบบไฟเบอร์ครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ผมชอบมากครับ มันมีตรงนี้เปิดครับนี่เปิดปุ๊บก็ขึ้นเลยครับนี่ผ้าแบบ เป็นไฟเบอร์ครับ ป้องกันนะครับผมแบบหน้าจอเราแบบมันให้หน้าจอเราสะอาดดีครับผมแต่มันก็เป็นรอยสกปรกง่ายครับ บอกเลยว่าเป็นรอยง่าย ใครสั่งสีเทาสีขาวเงี้ยเป็นรอยง่ายครับ ผมสั่งสีดำก็เห็นไหมครับ เป็นรอยง่าย เป็นรอยง่ายแล้วแต่มันก็เช็ดง่ายครับเพราะเป็นหนังครับผมนี่สกรีนโลโก้ว่า ZUGU ครับ ผมชอบมากครับ ใช้มาไม่เคยมีปัญหา ไม่เคยแบบ ผมใช้งานในกระเป๋าผมเก็บเงี้ยมันก็ดีมากครับ ผมแกะเช็ดเครื่องงอ ก็ถือว่า คุณภาพดีครับ แต่มันก็ราคาแอบสูงนิดๆครับผม 2,000 กว่าบาทแหละผมซื้อมา นี่ การตั้งก็ผมชอบมากครับ การตั้งคือให้ผ่านครับ แต่มันบางทีเราเอาไปตั้งบางทีอ่ะ ถ้าพื้นไม่สะอาดตรงนี้มันโดนตรงนี้ไงครับผม มันตั้งแล้วมันแบบว่าสกปรกง่ายครับนี่ สมมติพื้นเราไม่สะอาดใช่ไหมเราไปตั้งอย่างเงี้ย มันก็จะโดนหน้าจอเราอีก เพราะว่าผ้าตรงนี้ครับ มันดูดซับแบบสิ่งสกปรกง่ายครับผม แต่ผมชอบมากครับ ขอบมันหนาครับตรงนี้ ป้องกันเคสเราได้อย่างดีเลยครับ ป้องกันตัวเครื่องเรานะ นี่แหละครับ สำหรับผมก็มา พูดเรื่องการใส่เคสของเจ้า ZUGU ครับในการใช้งานจริงๆ ตามผู้ใช้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ